โอ้โห ท่านผู้ชม ร้อนแบบสุดขีดรับเช้าวันนี้จริง ๆ ครับ นี่คือพาดหัวข่าวของ ซี เอ็น บี ซี สำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี บอกว่า President Donald Trump global tariff were deemed illegal and blocked by the U S Trade Court พูดง่ายๆว่า เมื่อช่วงตอนสองทุ่มเศษที่ผ่านมาตามเวลาในนิวยอร์กสหรัฐอเมริกานะครับ ตรงกับตอนเจ็ดโมงเศษประเทศไทยนะครับ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมเนี่ย ศาลรัฐบาลกลางสหรัฐแห่งนครแมนฮัตตันนะครับ เปิดแถลงนะครับว่าผู้พิพากษาผู้พิพากษา สาม ราย มีมติยับยั้งการบังคับใช้มาตรการภาษีต่างตอบแทน หรือเจ้า reciprocal tariff ของรัฐบาลทรัมป์นะครับ นี่ฮะ แล้วปรากฏว่า บอกว่าการประกาศของทรัมป์เนี่ยเป็นการอาศัยอำนาจประกาศมาตรการนี้ ภายใต้กฎหมายอำนาจเศรษฐกิจฉุกเฉินสากลของสหรัฐนะครับ ภาพรวมเนี่ยทางศาลบอกว่าเป็นการใช้อำนาจเกินกว่ารัฐธรรมนูญ ขัดรัฐธรรมนูญสอบขัดรัฐธรรมนูญแล้วก็เกินขอบเขตนี่นะครับ ตามรายงานสำนักข่าว ซี เอ็น เอ่อ ซี เอ็น บี ซี รายงานต่อว่า ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญของสหรัฐเนี่ยนะครับ ระบุการให้อำนาจแก่รัฐสภาสหรัฐอเมริกา ในการกำกับการค้ากับนานาประเทศนะครับ ซึ่งไม่สามารถได้รับการแทรกแซง หรือกำกับเกินขอบเขตอำนาจ ภายใต้การใช้กฎหมายอำนาจเศรษฐกิจฉุกเฉินสากลของสหรัฐอเมริกา เพื่อวัตถุประสงค์ในการป้องกันเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกา คือพูดง่ายๆเอาภาษาคนภาษาคนชาวบ้านคือส่อว่าจะเกินขอบเขต และส่อว่าจะขัดต่อรัฐธรรมนูญนะครับ แล้วก็ส่อว่าจะใช้กฎหมายอำนาจเศรษฐกิจฉุกเฉินเนี่ยเกินกว่าขอบเขตที่ใช้ได้นะครับ ล่าสุดมีรายงานนะครับว่าคือตามกระบวนการเนี่ยท่านผู้ชมทรัมป์สามารถที่จะทำเนียบขาวอุทธรณ์ได้อยู่แล้วครับ อุทธรณ์ได้อยู่แล้วนะครับ และมีรายงานเพิ่มเติมว่าทำเนียบขาวสหรัฐนั้นเปิดเผยนะครับว่า รัฐบาลสหรัฐอเมริกานั้น ได้ดำเนินการยื่นอุทธรณ์ต่อมติของศาลรัฐบาลกลาง แห่งนครแมนฮัตตันเรียบร้อย โอ้โห เดี๋ยวจับตาดูฮะท่านผู้ชมฮะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย จบลงแบบไหนอย่างไร วันนี้เข้มข้นทั้งวันแน่นอน